ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นศูนย์กลางที่พึ่งที่ระลึก พึ่งพาอาศัย ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ดำรงปกติทานศีลสมาธิ ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จาก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สามารถ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำกิเลส ที่มาจากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ให้ได้เรียนรู้ ถึงการดำรงความเป็นยังอยู่ ของธรรมทั้งหมด เพื่อให้การดำรงความเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยังดำเนินอยู่ได้ เกิดผลรวมของการ ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ได้กว้างขวาง ครอบคลุมเข้าสู่พื้นที่ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงธรรมกิเลสที่มีอยู่มาก ที่อยู่ในขั้นตอน พัฒนาปรับปรุงให้เป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นไม่ซ้ำแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รู้ถึง แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุด อดีตที่สุดปัจจุบัน ที่สุดอนาคตของแต่ละธรรม เมื่อความละเอียด ผ่องใส ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้พัฒนา ปรับปรุงตัวเอง ให้มีความละเอียดมากขึ้น รู้เห็นถึงความละเอียดของธรรมทั้งหมด ในระดับเดียวกัน สามารถปรับปรุงความละเอียด ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอยู่ตลอด ที่เกิดจากการได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ที่มีศูนย์กลาง ของการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งการทำหน้าที่งานอาชีพ ที่กิเลส ปิดบังบิดเบือนยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม เพื่อไม่ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บิดเบือน ให้รับรู้ ถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสที่เป็นรูปแบบ ของการ หลอกลวง ให้ทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทาส รับใช้ กิเลส ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ให้รุกเข้าหาธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มากขึ้น หลอกลวงให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ดำรงอยู่ อย่างผิดปกติ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ รวบรวมรักษากิเลส ไม่ศรัทธา ไม่เลื่อมใส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ละเอียดไม่ผ่องใส ไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่ดูแลรักษา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสทำให้ ไม่สามารถสร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้เกิด แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสทำให้อยู่กับแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่เป็นช่วงเวลา ทำลายทรัพย์สมบัติ ทำลายอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเวลาที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เป็นเวลา ของโลภโกรธหลง ที่อยู่อย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่ได้ประคับประคองหล่อเลี้ยง ไม่ได้ดูแลรักษาตัวตราตัวเองซึ่งกันและกันด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างประมาท ไม่ปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด อยู่ในสภาพของผิดปกติ ที่ไม่ได้ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างผิดปกติถูกหลอกลวงว่าเป็นปกติของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิด เป็นการ สร้างคนพาล สร้างชุมชนสังคม ยุคของคนพาล ที่ไม่ได้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่สามารถที่จะประคับประคองตัวเองไม่สามารถจะประคับประคอง ผู้อื่นได้ อยู่อย่างเป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรตัวเอง เบียดเบียนจองเวรซึ่งกันและกัน ไม่ปลอดภัย จากธรรมทั้งหมด ไม่รู้ ถึงตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่ได้ รวบรวมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง เป็นโอกาสให้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพัฒนาปรับปรุงตัวเอง สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเกิดการไหลเวียน ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างครบวงจรทั้งส่วนละเอียดสุด หยาบสุด เพื่อการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเรา ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่าง ปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ได้รวบรวมทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้ด้วยตัวเอง เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ ในทุกขั้นตอน ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับท่าน ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก